ที่โคนที่รากพวกนี้นะฮะถ้าแตกเป็นใบเล็ก ก็ พึงสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นตะโกหนูการทำไม้แบบนี้นะฮะจะ ไม่มีการวางตำแหน่งกิ่งหนึ่ง สอง สามแต่ว่า สวัสดีครับพบกับ Bonsai Station ครับวันนี้อยู่ในสถานี Workshop Station ต้นนี้เป็นต้นตะโกหนู ใบกลมนะครับเป็นไม้ที่มาจากกิ่งตอนแต่ว่าลงดินไว้หลายปีมากนะครับเป็นสิบปีนะครับเราจะไม่ได้ตัดเตี้ยนะครับสร้างเป็นตออย่างเมื่อก่อนนะครับอันต้นนี้จะตัดเหลือตำแหน่งกิ่งสูงเอาไว้นะครับแล้วเราก็ใช้ทรงใช้กิ่งจากรูปทรงเดิมเลยนะครับซึ่งบางครั้งเราก็จะเรียกไม้พวกนี้ว่าทรงธรรมชาติจริงๆแล้วบอนไซทุกทรงนะครับเราใช้ธรรมชาติเป็นต้นแบบทั้งนั้นนะครับในทรงต้นทรงเอี้ยวทรงตกกระถางกลุ่มกอหรือ เป็นไม้ก่อหินเราใช้รูปแบบของธรรมชาติเป็นต้นแบบนะครับเพียงแต่ว่าในการทำไม้เนี่ยนะครับทรงต้นเนี่ยมันจะมีอยู่หลายชนิดนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในประเภทของทรงต้นเหมือนกันนะครับที่มีลำต้นเดียวแล้วก็ขึ้นกิ่งเป็นง่ามนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการสร้างไม้อีกประเภทหนึ่งซึ่งบางครั้งเราก็เรียกกันว่าทรงธรรมชาตินะครับอันนี้ เราเข้าใจความจำกัดความง่ายๆก่อนนะครับของที่เราเข้าใจกันเองนะฮะบางทีเราก็บอกว่าทรงก้ามปูเป็นทรงธรรมชาติจริงๆแล้วต้นไม้ทุกทรง ในโลกเป็นทรงธรรมชาติอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเขาขึ้นธรรมชาติของเขาขึ้นแบบนั้นอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราเอารูปแบบของธรรมชาติมาสร้างบอนไซนะครับอันนี้เป็นไม้กิ่งตอนลงดินไว้นะครับแล้วก็กิ่งนะ จะเจริญเติบโตไปในทุกทิศทางเลยนะครับเป็นไม้ เมื่อก่อนเนี้ยเราจะเรียกพวกนี้ว่าโครงสร้างพอเราได้มาเราจะมาตัด ตัดเตี้ยแล้วก็เล่นกิ่งหนึ่ง สอง สามนะครับ ระยะหลังนี่เรามาลองทำกันแปลกๆใหม่ๆดูนะครับ ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีโครงสร้างแปลกๆนะครับซึ่งบ้านเราก็มีโครงสร้างแปลกๆนะฮะมีอยู่ มากมายด้วยนะครับเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ย เราไปตัดเป็นตอไปเองนะครับพอเราตัดเป็นตอแล้วมันถูกบังคับด้วยการสร้างหนึ่ง สอง สามเพราะมันไม่มีอะไรให้เราเล่นนะครับ อย่างต้นนี้ นะฮะเราเก็บกิ่งหมดแล้วผมก็เลี้ยงกิ่งออกมาแล้วชุดหนึ่งเคยเข้าลวดไว้ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ต้นนี้เป็นต้นตะโกหนูใบกลมนะครับ เราจะมาทำรายละเอียดต่อนะครับแล้วก็ทำกิ่งใหม่นะครับเพิ่มเติมจาก ชุดเดิมนะครับส่วนการทำจะเป็นอย่างไรติดตามมาครับ เบื้องต้นนะครับผมจะเก็บ ใบหรือกิ่งที่ไม่ต้องการออกก่อนนะครับ ตอนนี้จะเห็นรูปทรงคร่าวๆของเขาอยู่แล้วนะครับ ทรงเขาจะเป็นอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วนะฮะ มี กิ่งพวกนี้เป็นกิ่งที่ผมเคยเข้าลวดไว้แล้วรอบหนึ่งนะฮะ แล้วเที่ยวนี้ ยาวออกมา อย่างที่ ต้องการแล้วนะครับ ชุดนี้ผมจะปล่อยให้ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ ไม้พวกนี้นะครับ มันจะเป็นทรงที่มาจากจินตนาการของจริงแล้วครับ เราจินตนาการสร้างที่จะสร้าง รูปทรงแบบไหนนะครับ แต่ในจินตนาการนั้น ผมขอ ใช้ในหลักการต่างๆ เช่นไม้ต้องมี สัดส่วน มีสมดุล มีช่องว่างนะฮะ มีช่องว่างระหว่างกิ่ง นะครับ แล้วก็มี ขนาดกิ่งนะฮะ ที่สมดุลกับกิ่งกับต้น มีรายละเอียดกิ่งนะครับ ซึ่งใช้ในหลักการในการทำบอนไซนะครับ ใน รูปแบบที่ออกแบบไว้ ผมจะออกแบบ ต้น ยอดนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ทิ้งกิ่งลงมาทางนี้ โดยทางนี้จะไม่ยาวมากนะฮะ กิ่งทางนี้จะไม่ยาวมาก จะเน้น ให้ดูความพลิ้วของกิ่งลงมาทางนี้นะครับ ทางนี้จะเป็นองค์ประกอบของต้นนะครับ ส่วนยอดเดี๋ยวเข้าลวดใหม่นะครับ ผมจะค่อยๆไล่ทำจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะฮะ การทำรายละเอียดกิ่งเราก็เหมือนเดิมครับ กิ่งก็ต้องมีกิ่งเมนกิ่ง กิ่งเมนกิ่งย่อยนะครับ ก็เหมือนเดิมฮะ สลับกิ่งก็จะสลับซ้ายขวาไป การทำรายละเอียดกิ่งก็เหมือนกับไม้ใบทั่วๆไปนะครับ ตะโกหนูตัวนี้เป็นตะโกหนูใบกลมนะฮะ แล้วก็เป็นต้นแท้ที่ไม่ได้เสียบนะครับ เวลาดูตะโกหนูดูจาก แท้ไม่แท้ดูที่โคนที่แตกนะครับ ถ้าแตกมาใบเล็กเหมือนข้างบนเนี่ยแสดงว่าเป็นต้นแท้แน่ๆนะครับ และตะโกหนูเนี่ย ผิวจะค่อนข้าง ละเอียดนะครับ จะไม่แตกเกล็ดหยาบเหมือนกับตะโกนานะครับ ต้องเลี้ยงนานมากๆเลยนะครับ แต่ว่า ก็ไม่แตกเป็นเกล็ดชิ้นใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้วก็สังเกตได้ง่ายๆก็คือ ที่โคนที่รากพวกนี้นะฮะ ถ้าแตกเป็นใบเล็ก ก็ พึงสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นตะโกหนูนะครับ เพราะส่วนมากที่เราใช้ตะโกนาเสียบเราจะเสียบกันที่กิ่ง ครับ ลำต้นก็ยังจะเป็นตะโกนาเหมือนเดิมนะฮะ ก็จะ ดูยากนิดนึง ดูที่ผิว ดูที่เปลือก ครับ ต้นแท้ไม่แท้ แต่ว่าแท้ไม่แท้ทำเป็นบอนไซได้สวยเหมือนกันหมดนะครับ ตะโกหนูจะเป็นไม้ที่ข้อตาถี่มากนะฮะจะเห็นว่า ใบแตกถี่มากเลยเพราะฉะนั้นการเลือกรายละเอียดเนี่ย จะเลือกได้ง่ายนะครับเลือกกิ่งทำรายละเอียดได้ง่ายแล้วไม่จำเป็นต้องทำ ทดข้อต่อข้อนะครับ ต้นนี้ โครงสร้างต้นค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่มาทด สองข้อสามข้อนะครับดูตามความเหมาะสมนะครับ แล้วก็ดูตามความใหญ่และความเรียวของต้นนะครับ ลวดที่เข้าไว้แล้ว นะครับ ถามมา บ่อยมากนะครับว่า ลวดที่ถูกเข้าไว้แล้วแล้วเป็นแผล อม แผลเนื้อเนื้อแผลอมเข้ามาในลวดเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับ ก็คือ หนึ่งถ้ากิ่งได้ขนาดอย่างที่เราต้องการแล้วเข้าลวดอยู่ตัวแล้วเราก็แกะลวดออกนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับใช้ระยะเวลา ห้าหก เดือน แผลบริเวณที่อมเขาก็จะดีขึ้นแต่ถ้ากิ่งยังไม่อยู่ตัว เราก็จะเข้า ลวดย้อนสอนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ที่ไม่ทับแผลเดิมนะครับ เมื่อย้อนสอนมาครับ รอยลวดมันจะไขว้ไปอีกทางหนึ่งนะครับ ตะโกหนูนะฮะกิ่งเขาจะเยอะมากนะฮะตาเขาจะเยอะ ถ้าเราไม่เลือกออกไปนะครับไม่เลือก ส่วนที่เกินออกไปกิ่งพวกนี้จะไม่ค่อยพุ่งนะครับ เราต้อง เอากิ่งที่เราไม่ต้องการเอาออกไปก่อนเอาตาที่เราไม่ต้องการเอาออกไปกิ่งที่อยู่เนี่ยเขาจะ พุ่งออกมาจะโตออกมาเร็วขึ้นนะครับแต่ถ้าเราเก็บไว้หมดเลยแบบนี้นะครับเขาจะ ไม่ค่อยมีกิ่งที่พุ่งออกมานะฮะ โดย ส่วนตัวผมเองผมเลี้ยงตะโกนหนูนะครับผมจะไม่ค่อยริดใบออกหมดต้นนะฮะ จะริดออกไปแล้วเหลือใบไว้บ้างนะครับจะไม่ค่อยริดใบออกหมด เอ่อ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับบางท่านเขาก็ริดหมดเลย แต่ผมจะริดบ้างนะครับริดบ้าง แล้วตะโกหนูเนี่ย เมื่อ แข็งแรงสมบูรณ์ดีจะแตกใบอ่อนได้ไวมาก นะ ช่วงที่เราได้ตอมาครั้งแรก ผมทำตุ้มไว้บางเลยนะครับต้นนี้ตุ้มไม่หนามากนะฮะทำตุ้มบางเผื่อไว้ใส่ ตอนเราใส่กระถางบอนไซจริงเลยนะครับก็ จะได้ไม่ต้องมาทดตุ้มอีกครั้งหนึ่ง จะได้ไม่ต้องเสี่ยงนะครับเรา เสี่ยงครั้งแรกเลยทำตุ้มบางตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ ก็อยู่ที่ ความเหมาะสมด้วยนะครับเรื่องที่จะทำตุ้มบางไม่บางนะครับต้องดูจำนวนปริมาณราก ดูความสมบูรณ์ความแข็งแรงของต้นไม้ด้วย ว่าช่วงที่เราทำเป็นอย่างไรนะฮะ ช่วงที่ขุดมาใหม่ผม ทำตุ้มบางเลยนะฮะ เสี่ยง กันตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับถ้าเรามาทำ เลี้ยงไปแล้วแล้วมาทำตุ้มบางในภายหลัง ความเสี่ยงที่ต้นไม้จะตายหรือทิ้งกิ่งมีโอกาสสูง นะการทำกิ่งนะครับต้นนี้ก็ จะค่อนข้างที่จะเข้ากับสรีระของต้นนะฮะเพราะว่าต้นมีความ อ่อนช้อยและหักงอนะฮะ มีความอ่อนช้อยนะครับมีเส้นโค้งอยู่เยอะนะครับ มีเส้นโค้งเพราะฉะนั้นการทำกิ่ง ผมก็จะโค้งตามไปด้วย การทำกิ่งมีกันหลายรูปแบบนะครับแล้วก็แล้วแต่ ใครจะชอบแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้น บางครั้งเราจะ พูดกันบ่อยนะครับว่าบอนไซมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ก็ ชอบแบบไหนทำแบบนั้นนะครับ หลายๆคลิปหลายๆท่านที่ทำ หลักการอ่ะจะใกล้เคียงกันนะครับแต่ในเนื้อหารายละเอียดบางอย่างอาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับ ก็ท่านใดชอบแบบไหนก็ทำกันแบบนั้นนะครับ อันนี้พิจารณากันเอานะครับเป็น ข้อดีของ มีคลิปให้ดูเยอะๆนะครับเราจะได้ความรู้ที่หลากหลาย หลายแห่งนะครับแล้วก็นำมา วิเคราะห์เองดูชอบตามความเหมาะสมของเรานะครับ ว่าเราชอบแบบไหน กิ่งกิ่งนี้นะครับมีลักษณะ ที่ทิ้งลงมานะครับกิ่งลักษณะทิ้งทิ้งลงมาผมก็จะทำ คล้ายๆไม้กิ่งตกกระถางนะครับ ก็กิ่งก็จะไล่ๆลดหลั่นลงมา การทำไม้แบบนี้นะฮะจะ ไม่มีการวางตำแหน่งกิ่งหนึ่ง สอง สามแต่ว่า หนึ่ง สอง สามเนี่ย ก็คือการวางซ้ายขวาหลังหน้ามันก็จะถูกซ่อนอยู่ในต้นนี้นะครับ อย่างผมสมมุติว่าอันนี้เป็นกิ่งหนึ่งผมก็จะด้านฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นกิ่งสอง อันนี้เราอุปมาอุปไมยนะครับเปรียบเทียบเอานำมาประยุกต์นะครับแล้วด้านหลังเนี่ย มันก็จะเป็นไม้ ที่ เราอนุมานว่าเป็นกิ่งหลังนะฮะเพราะว่าเวลามองไปถ้ามีกิ่งหลังไม้จะมีความลึก แล้วพอเรามองกิ่งหลังปุ๊บเราจะรู้ทันทีว่า ผู้สร้างเจตนาจะสร้างหน้าไหนเป็นด้านหน้าไม้นะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าหนึ่ง สอง สามเนี่ยถูกซ่อนอยู่ในต้นไม้ของแทบทุกต้นทุกทรงนะครับเพียงแต่ว่า บางครั้งเราอาจจะไม่ทันนึกถึงนะครับ นี้ผมก็จะอนุมานเอานะครับ และกิ่งทางด้านนี้ก็จะเป็นกิ่งด้านหน้านะฮะและกิ่งของผม ก็จะถูก พุ่งไปทุกทิศทางและมีคนละระดับกันนะครับไม้ก็จะมีพุ่มมีทรง อันนี้ก็เป็นวิธีการเลือกกิ่งแบบ พื้นฐานง่ายๆนะฮะจำง่ายๆก่อนนะครับ เรามีหลักจำง่ายๆก่อนเวลาเราทำต้นไม้เราจะมี แนวทางในการทำนะครับ ถ้าเรามีแนวทางในการทำมีหลักการในการทำ เราจะไม่มีคำว่ามั่วนะครับเราจะทำไม้อย่างมีเหตุมีผล ทุกทรงครับทุกทรงในที่เราทำไม้ทุกต้นครับ ถ้าเราทำอย่างมีเหตุมีผล ว่าทำไมถึงต้องมีกิ่งนี้ ถ้าเรามีคำถามแล้วเราตอบคำถามของเราเองได้นะครับ แสดงว่าเราสร้างไม้ต้นนั้นอย่าง มีวิธีการนะครับ เก็บกิ่งที่ไม่ต้องการออกก่อนฮะจะได้เห็นกิ่ง ที่เราจะใช้ชัดเจนขึ้น ตะโกหนูเมื่อเราขุดมาแล้วนะฮะโดยเฉพาะตัวใบกลมเนี่ยนะฮะตัวนี้จะ บางคนก็เรียกใบกลมใหญ่บางคนก็เรียกใบกลมแอปเปิลนะฮะ ตัวนี้จะเป็น ตะโกหนูที่เลี้ยงง่ายมากนะฮะโตไว รากฝอยแตกได้ดีนะครับเมื่อเราขุดมาแล้วแข็งแรงแล้วนะครับรอดแล้วเนี่ย ต้นนี้จะโตไวมากและแข็งแรงนะครับ แล้ว ให้ใบที่สวยงามนะฮะ ใบอ่อนสวยสีเขียวอ่อนเลยนะครับ ผมที่ผมใช้ ปลูกนะครับวัสดุปลูกผมใช้ ดินสูตรสองของผมปลูกนะครับแล้วก็ ในสูตรสองเนี่ยผมจะผสมหินภูเขาไฟไปนะครับ นี้มีหญ้าขึ้นมาบ้างนะครับ แล้วก็ผมรดน้ำให้ชุ่มนะฮะ ปรากฏว่าไม้โตไวมากนะครับ แล้ว ตะโกหนูนี้ผมจะไม่ให้ปุ๋ยเคมีนะฮะ จะไม่ให้เป็นปุ๋ยสูตรสิบหก พวกนี้ไม่ให้นะฮะให้ผมให้ปุ๋ยละลายช้า ครับให้ปุ๋ยละลายช้าแล้วก็ ปุ๋ยคอกผมไม่ให้เหมือนกันนะครับปุ๋ยคอกเพราะว่าผมเคยเจอให้ปุ๋ยคอกไปปรากฏว่าหญ้าเยอะนะครับ เอ่อปัญหาเรื่องหญ้าอีกก็ทำให้ผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยคอกนะครับ ผมก็ใช้ปุ๋ยละลายช้า ปรากฏว่า ไม้โตดีนะครับแล้วก็รดน้ำให้เยอะนะฮะรดน้ำให้เยอะในที่นี้หมายความว่า ถ้าเรารดวันละครั้งเนี่ยผมจะปล่อยให้น้ำไหลออกก้นกระถางเลย ครับหนึ่งครั้งแล้วก็ซ้ำอีกหนึ่งครั้ง ปรากฏว่า ตะโกงามดีนะครับ ผมเชื่อว่า ไม้ทุกชนิดนะครับถ้าให้น้ำที่ดีและดินดีหรือวัสดุปลูกที่ดีระบายน้ำได้ดีนะครับต้นไม้ชอบหมดนะครับ และ ถ้าวัสดุปลูกดี จะไม่แฉะนะฮะ พอไม่แฉะเนี่ย เก็บความชื้นได้ดีระบายน้ำได้ดี ต้นไม้งามหมดนะครับผมว่าเป็น เท่าที่ผมเลี้ยงมาทุกชนิดเลยนะครับที่เป็นบอนไซแบบไทยๆของเราเนี่ยนะครับ ที่ที่บอกว่าไม่ชอบน้ำนั่นไม่ใช่นะฮะผมว่าเขาทนแรงได้ดีแค่นั้นเองนะครับ หลังจากเข้าลวด รายละเอียดอีกรอบนึงนะครับก็เป็นการทำทรงคร่าวๆก็จะได้รูปทรงไม้แบบเริ่มเป็นทรงนะฮะมีช่วงยอดนะฮะยังใหญ่ไม่ได้ขนาดผมก็จะยังไม่ตัดนะครับต้องปล่อย ไปก่อนนะครับถ้าเราตัดปุ๊บเนี่ยจะเป็นการเบรกยอด ยอดก็จะไม่โตอีกนะฮะผมต้องการให้ยอดใหญ่กว่านี้อีก สัก เล็กน้อยนะครับก็เลยปล่อยไว้ก่อนนะครับส่วนการทำทรงต่างๆเนี่ยผมก็จะทำเป็นชั้นไว้แล้วนะฮะเป็นชั้น กิ่งกระจายออกไปในทุกทิศทางนะครับ แล้วก็พอกิ่งกระจายไปทุกทิศทางเนี่ยไม้มันก็จะมีความลึกนะครับ มีความลึกของ จากทางด้านหน้าไม้ที่มองเข้ามานะฮะ ไม้จะเป็นพุ่ม ครับ ใน ระยะแต่ละชั้นก็จะมีช่องว่าง นะครับ ช่องว่าง มองเห็นชั้นจะ ไม่ทึบนะครับจะทำให้ไม้ดูไม่ทึบ มีชั้นที่ชัดเจนนะครับและมีกิ่งที่ชัดเจนนะครับเมื่อได้ฟอร์มคร่าวๆ ไม้จะเป็นฟอร์มประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้ยัง ผมจะเลี้ยงให้ใหญ่อีกนะครับตรงนี้ยอดก็จะจบประมาณนี้นะครับ อนาคตถ้าเราตัดยอดปุ๊บ บริเวณนี้จะไม่โตแล้วนะครับเราต้องเลี้ยงไปก่อน ก็ต้องใช้เวลานะครับการสร้างบอนไซต้นหนึ่งต้องใช้เวลา อย่างน้อยห้าปีเจ็ดปีนะครับยิ่งเลี้ยงนาน เขาจะให้รายละเอียดเราก็จะค่อยๆทำรายละเอียดเพิ่มไปเรื่อยๆนะฮะ ต้องทำไปเรื่อยๆใช้เวลานะครับยิ่งเลี้ยงนานยิ่งมีรายละเอียดมาก ต้นที่มีรายละเอียดมากแสดงว่าผ่านการเลี้ยงมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ การทำรายละเอียดกิ่งก็เหมือนไม้ใบทั่วๆไปนะครับ ตะโกหนู ตัวนี้เป็นตะโกหนูตัวใบกลมเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับ ขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งก็ได้นะครับหรือ นำยอดของต้นไปเสียบกับตะโกนาก็ได้นะครับก็เสียบติดง่าย ขยายพันธุ์ตอนก็ติดง่ายนะครับ เป็นไม้ที่น่าเลี้ยงทีเดียวนะครับเลี้ยงง่ายโตไว ท้ายคลิปครับเวลาที่ดีที่สุดคือเวลาปัจจุบันครับอดีตผ่านมาแล้วเราไม่สามารถแก้ไขได้ เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปทำอะไรใหม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาปัจจุบันดีที่สุดอนาคตเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ปัจจุบันเราทำในสิ่งที่ดีที่สุด แล้วอนาคต จะดีตามมาเองครับ สวัสดีครับ